สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีครีมคิดว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีเป็นยังไงคะ
เขาคิดว่าตอนที่ เรากำลังจะเสพข่าวอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok ใน Facebook ใน IG อ่ะก็ให้ดูก่อนว่าแบบมันเป็นข่าวจริงหรือว่ามันเป็นข่าวเท็จเพราะว่าบางคนอ่ะเขาเห็นข่าวอ่ะแล้วเขาไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลยเขาก็แชร์ไปเลยแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราแชร์ข่าวปลอมให้แบบ ให้สาธารณะได้รับรู้อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ดี
จริงแล้วยิ่งเป็นแบบว่าที่เห็นในชัดมันก็จะเป็นแบบว่าเทรนด์ทวิตเตอร์หรือว่า X อะไรเงี้ย
Yes อืม
ที่เราเห็นกันบ่อย
แล้วแบบสำหรับมิวคิดว่ามันเป็นยังไง
ๆสำหรับนี่คิดว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี อืมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่จะต้องคำนึงก็คือเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลเวลาที่
อืม
เราจะถ่ายคลิปหรือว่าลงอะไรจำเป็นที่จะต้อง ขอ consent หรือว่าขอแบบ ได้รับการอนุญาตจากเขาก่อนหรือว่า เราบังเอิญที่ ทำอะไรสักอย่างแล้วมันเผลอแบบ ติดคนอื่นมาก็ควรที่จะเบลอหน้าเขาไว้
อืมก็เป็นแบบ เรื่องสิทธิของคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้แล้วแบบถ้าสมมุติว่าตอนตั้งรหัสของ เออเขาเรียกอะไรอะรหัสของ Facebook IG หรือว่าพวกแบบแอปอื่นๆต่างๆที่มันต้องมีรหัสผ่านอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ารหัสผ่านของตัวเองอะรัดกุมมากพอไหม
รัดกุมมากพอไหมถ้าเป็นเรื่องของความยาวคือมันก็ยาวนะแต่ว่ามันก็เป็นรหัสที่เดาง่ายไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบชื่ออะไรอย่างงี้มันก็เดาง่ายอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คล้ายๆกันตั้งรหัสก็คือเดาง่ายมากแล้วเดาง่ายแบบเดาง่ายสุดๆถ้าใครรู้รหัสอันหนึ่งอะรู้หมดทุกอันเลยเพราะว่าแบบ การที่เราตั้งรหัส สั้นแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอะให้มันผ่านแล้วเราจำได้อะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าเรา ก็คือเราก็จะต้อง login อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายกว่า
ก็จริง
อืม อ่าประเด็นต่อมาก็คือเคยเห็นการบูลลี่ในโลกออนไลน์ไหม
ก็เคยเห็นนะคือ เห็นบ่อยเลยล่ะมีเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม สำหรับเขาอะเขาเห็นมาว่าแบบ มัน สมมุติมีคนคนหนึ่งอะลงรูปตัวเองใช่ไหมแล้วก็จะมีคนแบบคนมาคอมเมนต์ว่าเออสวยมากเลยอะไรอย่างงี้ครับเป็น80%แต่ว่ามันจะมีบางคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์เหมือนแบบเป็นนักเลงคีย์บอร์ดแพ้เสียงในหัวพิมพ์ลงมาว่าแบบไม่เห็นจะสวยเลยทำไม หน้าเหมือนนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นคำไม่สุภาพอะ นั่นแหละ ก็สิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีคิดว่ายังไงอะ
นี่คิดว่าเออผิวเผินแล้วคนที่ทำเนาะคนที่เป็นนักเรียนคีย์บอร์ดก็ผิวเผินก็คือแบบก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็แบบว่าพิมพ์พิมพ์ทิ้งไว้แล้วแล้วก็ไปแล้วก็ลืมอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่
อืม
ได้เห็นหรือว่าได้รับรู้ก็ค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลในเรื่องนี้อย่างมาก อาจจะทำให้แบบเสียแบบ self-esteem ไปเลยก็ได้อะไรอย่างนี้
อืมก็มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากอย่างหนึ่ง ก็ตอนจะเสพสื่ออะไร ตอนจะลงรูปอะไรมันก็จะมีแบบนี้แหละอืม
สรุปก็คือการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีก็ควรที่จะเสพสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้อย่างระมัดระวังเนาะแล้วก็มีสติ
ก็เป็น feel แบบว่า เออกลั่นกรองก่อนที่จะลงโพสต์หรือว่าพิมพ์อะไรในคอมเมนต์ใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ทำอย่างมีจริยธรรมไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรแบบนี้เป็นต้น สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
และสวัสดีค่ะ